สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซีเอ้าจะพูดซ้ำทำไม <laughs> เออ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยใน random random นะจ๊ะอืม ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาอีกเช่นเคย ก็เลยทำ random ไปก่อนนะคะ ถ้าท่านไหนชื่นชอบอ่า pick a card pick a deck เดี๋ยวแม่หมอว่างๆแม่หมอจะจัดทำให้ในค่ะวันนี้เรามาดู random กันในหัวข้อเรื่องที่ว่า อะไรอยู่ในหัวของเขา ที่เกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับคุณ อะไรที่เกี่ยวกับคุณที่อยู่ในหัวของเขา อะไรอยู่ในหัวของเขาที่เกี่ยวกับคุณ เออ <laughs> หาว่าหาหัวข้อไม่เจอ อะไรที่อยู่ในหัวของเขานะ อะไรที่อยู่ในหัว อะไรอยู่ในหัวของเขาที่เกี่ยวกับคุณนะ เราจะมาค้นดูในหัวของเขา <laughs> ไม่ได้ไปเปิดผ่าออกดูนะ <laughs> เราจะมาเปิดไพ่อะไรที่อยู่ในหัวของเขาที่เกี่ยวกับคุณนะ อืม ตอนนี้เขามีความสนใจคุณ เป็นอย่างมาก อ่า มันมีความสนใจ มากกว่าแต่ก่อน อ่า แต่ก่อนนะไม่ค่อยสนใจ แต่ตอนนี้เขาเริ่มสนใจคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันนิ่งทั้งคู่ต่างคนต่างนิ่ง แต่เขาก็ส่องคุณคิดถึงคุณสนใจคุณมากขึ้นนั่นเอง อยากจะ action อยากที่จะ แบบ ทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้ แต่ติดตรงที่มีปัญหา มีอุปสรรค มีภาระหน้าที่ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ ต้องทำหน้าที่ภาระหน้าที่เกี่ยวกับ เอ่อ เป็นคนของสังคม เป็นคนของประชาชน เป็นคนของครอบครัว ต้องทำเพื่อสิ่งนั้นก่อน ส่วนเรื่องของความรักเอาเก็บไว้ข้างหลังนะคะ คือคนคนนี้มีหน้าที่ อยู่เหนือหัวใจ อะไรที่อยู่ในหัวของเขาก็คือเขาสนใจคุณมากเพิ่มขึ้นเหมือน จากแต่ก่อนคือไม่ได้สนใจ นะ สนใจแต่ภาระหน้าที่ก็ยังอยู่เหนือหัวใจอยู่ดี แต่ก็แบบมันมีความสนใจคุณ เพราะว่าหนึ่งคุณอาจจะ ถอยเริ่มถอยนะ ในความสัมพันธ์นี้มันมันเป็นไปไม่ได้ ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยาก คุณก็เลยเริ่มถอย พอคุณเริ่มถอยคุณเงียบ เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะอ้าอ้าอ้าเกิดอะไรขึ้น นั่นเองก็เลยวุ่นวายหัวใจ โอ้ย ก็เลยแบบส่องคุณหนักมาก เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณเงียบ คุณไม่ action เหมือนแต่ก่อน คุณ คุณปล่อยวางเขาแล้วหรอ คุณ move on จากเขาแล้วหรอ เขาก็คิดไปต่างๆนานา แล้วก็ฝันถึงคุณส่องคุณ แล้วก็แบบ โอ๊ย ทำไม เออฉันถึงชอบคนนี้มาก ฉันทำไมเอาเอาคนนี้ออกจากหัวไม่ได้อะไรก็มีฉุกคิดแบบนี้นะอู้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็เครียดเศร้านอยนอนไม่หลับนะอยากจะมีอิสระทางการที่จะได้ action ในเรื่องของความรักกับคุณนะแบบแต่ว่าปัญหาก็เยอะอย่างนะต้องเคลียร์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องงานเรื่อง ธุระปะปังเรื่องอะไรต่างๆที่เขาแบกไว้นะมันมันมีปัญหาเยอะอย่างอยู่มันยัง จะมาเอ่อ action เรื่องของความรักกับคุณยังไม่ได้สะดวกนะก็เลยต้องรออ่าต้องมีการแบบรอคอยส่องไปก่อนดูไปก่อน คิดถึงแหละหลงรักแหละแต่ยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้แง่แง่แง่ อะไรอยู่ในหัวเขาอีกคือคือเขาคิดหลายอย่าง อะไรอยู่ในหัวเขาอีกอยากพัฒนาความสัมพันธ์อู้ว้าว อะไรที่อยู่ในหัวของเขา เขาคิดพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของความรักจริงๆค่ะนะที่ผ่านมาเขาอาจจะคุยกับคุณเรื่อง ธุระปะปังเรื่องการงานหรือเรื่องเอ่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่ผ่านมานะคะแล้วจนคุณแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะฉันก็แบบ move on ดีกว่าอะไรเงี้ยเขาถึงได้มาถึงบางอ้อถึงได้มารู้ว่าโอ๊ยทำไมฉันถึงได้รักคนนี้มากแล้วทำไมฉันถึงเอาคนนี้ออกจากหัวไม่ได้แล้วทำไมฉันคิดถึงเขาทำไมต้องเข้ามาส่องตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณเงียบไปแล้วเขาเขาเพิ่งจะตื่นรู้นะอะไรประมาณนี้อะไรที่อยู่ในหัวของเขาก็คือคุณ นั่นเองแต่ว่าชีวิตจริงก็คือการงานนะเทคนิคในเรื่องของการงานแต่อยู่ในหัวของเขานั่นคือความรักที่มีต่อคุณคุณคุณ นะจ๊ะทีนี้ก็มาดู ฟังใจ นะฟังใจก็คืออะไรอยู่ในหัวเขาในตอนนี้นะด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะกรีดแล้วก็สับขออนุญาตสับหลังกล้องนะอ่ะสับหน้ากล้องก็ได้ ขออนุญาตสับก่อนจะได้ละเอียดละเอียดแตกๆจะได้มีความแม่นยำนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยบ้านอยู่ติดถนน บ้านอยู่ติดถนนค่ะ มาดูฟังใจเขานะอะไรที่อยู่ในหัวของเขาเกี่ยวกับคุณนะ เอ้าว้าวว้าวว้าวความรัก ความรักค่ะ ความรัก แรงดึงดูดแรงปรารถนาที่มีต่อกัน นะคะแล้วเขาตอนนี้นะคะเขามีความรักให้คุณมากกว่า ดึงมีแรงดึงดูดมากกว่ามีแรงปรารถนามากกว่าคุณนะแต่ว่ามันก็ยังเป็นอันตรายเป็นอุปสรรคอยู่นะทีนี้ก็แบบ ต้องเขาก็เลยต้องปล่อยให้ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แบบ เอ่อปล่อยให้เป็นแบบกระบวนการของโชคชะตาฟ้าลิขิต อืมเขาเจ็บปวดมากนะ เวลาคิดถึงคุณ มันมีความเจ็บปวดในนั้นน่ะ เพราะว่า action อะไรไม่ยากไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เพราะว่า action อะไรไม่ได้เขากลัว กลัวไปต่างๆ นานากลัวคุณปฏิเสธ กลัวมีอุปสรรคเยอะ กลัวกลัวนู่น กลัวนี่ กลัวนั่น กลัวแบบ กลัวแบบเสียคุณไป ไม่กล้า action คุณรู้ไหมว่าเขาน้ำตาตกเลย เมื่อคิดถึงคุณ เพราะว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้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  คุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา เขาก็เลยรู้สึกเจ็บปวดทรมานที่ action กับคุณไม่ได้ ได้สะดวกนะคะ เขาอยาก action มาก ๆ แต่ภาระหน้าที่หรืออุปสรรคมันอยู่มาก ๆ คุณคนนั้น <coughs> คุณคือคนคนนั้นที่อยู่ในใจเขา และเขาขังตัวเองไว้ในความคิดในความรู้สึกความฝันที่มีแต่คุณเพียงผู้เดียวนะ แต่การ action ในเรื่องของการงานก็ก็ต้องทำไป ตอนนี้เขาเหงาคิดถึงรอ แล้วก็มีความอดทนสูงมาก และอยากที่จะมีคุณในเวลาที่เจ็บป่วย หรือมีปัญหานั่นเองนะคะ ก็รักแหละนะ เป็นความรักนั่นแหละ แต่ action ยังไม่ได้นะจ๊ะ ปัญหาเยอะอุ้ยปัญหาเยอะอย่างคนเนี้ย อืมนะ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ด้วยไพ่เอ่อ Romance Angel ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป นะ ด้วยไพ่ Romance Angel กรีดหน่อยก็ดีนะใจเย็นเนาะกรีดสักนิดแล้วก็สับให้มันละเอียด ละเอียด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  จะได้มีความแม่นยำและความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรล่ะอืมอืมนะว้าวอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะ Stay optimistic about your love life นะอืมทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้คัดสรรให้คุณในค่ะ Unrequited love คุณกับเขาน่ะ หลงรักกัน แอบรักกัน แต่คุณกับเขาอะคิดว่ารักกันเพียงฝ่ายเดียว เขาก็คิดว่าเขาอะคิดว่ารักคุณเพียงฝ่ายเดียวอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเออขอให้คุณได้หันมาสนใจ ส่วนคุณเองคุณก็คิดว่าคุณรักเขาเพียงฝ่ายเดียว ว้าว past life เลยเลยเอ่อ past life เลย relationship ก็คือคุณกับเขาเป็นคู่รักจากอดีตชาติอย่างแน่นอนนะคะ คุณเป็นคู่กันมาหลายภพหลายชาติ และคุณเกิดมาชาตินี้ปุ๊บคุณเห็นกันแล้วคุณก็ปิ๊งรัก แล้วคุณก็รู้สึกผูกพันแล้วคุณกับเขาก็เอากันออกจากหัวไม่ได้ เพราะมีความรู้สึกเหมือนกัน มันปิ๊งรักมันมีความรักอยู่ในนั้นตั้งแต่อดีตมาแล้ว พอมาเจอกันชาตินี้ความรักนั้นก็ยังคุกรุ่นอยู่นั่นเองก็คือคุณก็ยังรักกันอยู่นะคุณกับเขาก็ยังรักกันอยู่ว้า trust แต่ว่าเนาะมันมีปัญหาเยอะอย่างก็เลยยังยังยังไม่สมหวังในตอนนี้โอ้ calling in your soulmate คุณสามารถอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกร้องคู่ของคุณได้เลย ว้า ว เนี่ย Leg X U X นะ ก็คือถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้ยังเป็นไปไม่ได้ คุณก็สามารถร้องขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเรียกคู่ของคุณได้เลยนะคะ เรียกหาเขานะคะ ทีนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ ด้วยไพ่ Love นะอู้ Most of my smile were made by you นะ รอยยิ้มส่วนใหญ่ของฉันนะเกิดขึ้นจากคุณกล้องไม่โฟกัส ก็คือเขาเข้ามาส่องคุณ แล้วเขาก็ยิ้ม บางทีเขาคิดถึงคุณเขาก็อมยิ้ม ยิ้มออกมาโดยไม่มีสาเหตุคนอื่นมองว่าอ้าวนี่บ้า <laughs> ไอ้นี่บ้า <laughs> Try tell me how you feel สายตาของคุณน่ะก็บ่งบอกความรู้สึกนะ อือหือมองตากันเลยสิจ้าเนี่ยกิ้วกิ้วกิ้ว I wish to love to love as always love ฉันจะรักนะ ฉันอยากจะรักและฉันก็รักตลอดไป นะเขาฝากมาบอกคุณแบบนี้นะ You have no idea how much I love you คุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน เพราะคุณไม่ได้บอกนะจะไปรู้ได้ไงนะใช่ไหม I may be far away but I never gone นะคะ ฉันอาจจะอยู่ไกลนะ แต่ไม่หายไปไหนแน่นอน ก็คือรักคุณอย่างจริงแท้แน่นอน I hope you know และฉันก็หวังว่าคุณคงจะรู้นะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ในวันนี้ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากน้าไหมพายยิปซีซีซี